รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการดูดีมีธรรม รายการธรรมะวาไรตี้ เวลา 4:30 น.ถึง 5 น.สำหรับสัปดาห์นี้พิเศษนิดนึงนะครับที่เราพบกันในวันอังคาร ส่วนสัปดาห์หน้านั้นก็จะกลับไปพบกันในวันจันทร์ 4 น.ถึง 4:30 น.เช่นเคยนะครับ มีคำกล่าวครับว่าความชั่วหรือบาปของคนเรานั้นก็เกิดขึ้นแตกกับคน และในที่สุดก็ทำลายคนเอง เหมือนสนิมเกิดแก่เหล็ก ในที่สุดก็ทำลายเหล็กเองนะครับ ก่อนที่เราจะพบกับช่วงต่างๆของรายการนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่จะกลับมาในช่วงของธรรมอุทัยกันครับ
สนับสนุนโดย กีตาร์โปร่งฟูจิยาม่าโจโจและแชมป์โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดมีสิน กาโน่กล่องสีเหลืองขวัญใจคุณสุภาพสตรี เครื่องหมายการค้าตรามือรับเหรียญทอง น้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำปลาที่ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO 14001 แห่งเดียวในประเทศไทย สบู่สมุนไพรผิวนวล สบู่สมุนไพรที่ผสมธนาคา เพื่อผิวพรรณนวลเนียน
ธรรมนำบุญของเราวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะชวนคุณไปเที่ยวกันที่ วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอ300ยอด จงหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับที่วัดนี้จะมีสมเด็จโตองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับไปกันครับ
ทำนำบุญเช้าวันนี้ เรามีข่าวคราวงานบุญที่น่าสนใจมาฝากครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบทำบุญชอบสร้างพระ ต้องไม่พลาดทำนำบุญวันนี้ครับ ทำนำบุญวันนี้เราจะไปกันที่ตำบลศาลาลัยอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรามีข่าวงานบุญหล่อหลวงพ่อเงินขนาดความสูง 12 เมตร ที่วัดตาลเจ็ดยอด ซึ่งจะทำพิธีหล่อกันในวันที่ 10 กันยายน 2554 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ในครั้งนี้วัดตาลเจ็ดยอดจะทำพิธีหล่อชิ้นส่วนหลวงพ่อเงินส่วนหน้าตักจำนวน 3 ชิ้นครับ หลวงพ่อเงินท่านเป็นพระอริยสงฆ์ในอดีตที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนา ทั้งการสร้างวัดวังตะโก บูรณปฏิสังขรณ์วัดท้ายน้ำ สร้างกุฏิศาลาวิหาร พระอุโบสถ ให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับวัดวังตะโก และอีกทั้งท่านยังเป็นพระที่มีความเมตตากรุณา ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากด้วยความดีของท่านนั้น ยังเป็นที่กล่าวขานมาจนทุกวันนี้ครับ การหล่อชิ้นส่วนรูปเหมือนหลวงพ่อเงินในแต่ละครั้งนั้น จะมีเจ้าภาพมาร่วมบุญในการหล่อแต่ละครั้งตลอดปี 2554 ที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละท่านที่ได้มาเป็นเจ้าภาพนั้น ทุกคนล้วนตั้งใจปลื้มปิติ ที่ได้มีโอกาสสร้างพระอริยสงฆ์ในอดีต เพื่อให้ประชาชนที่มาทำบุญที่วัดตาลเจ็ดยอด ได้กราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งเจ้าภาพบางท่านถึงกับจองกันเป็นเดือนๆเลยทีเดียวครับ และการหล่อชิ้นส่วนหลวงพ่อเงินนั้นเหลืออีกเพียงไม่กี่ชิ้นส่วนก็จะครบองค์ คุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสหรือสนใจอยากจะทำบุญร่วมสร้างพระ ขอเชิญได้ที่วัดตาลเจ็ดยอด และในวันที่ 10 กันยายน 2554 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะร่วมบุญปัจจัยมากน้อยนั้นไม่สำคัญ อยู่ที่ความตั้งใจที่จะมาร่วมบุญ ร่วมกันทำความดี ร่วมกันสร้างถาวรวัตถุ เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปครับ อีกทั้งสถานที่บริเวณวัดตาลเจ็ดยอดนั้นยังร่มรื่นร่มเย็น มีมุมสวยๆให้ได้นั่งพักผ่อน ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยครับ มีโรงทานทั้งอาหารเครื่องดื่มบริการตลอดทั้งวัน อีกทั้งยังมีร้านขายของฝากในราคาที่บอกได้คำเดียวว่าถูกมาก และในวัดตาลเจ็ดยอดจะมีสถานที่ที่น่าสนใจ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันทำบุญหลายแห่งด้วยกัน เมื่อมาถึงวัดตาลเจ็ดยอดแล้วต้องไม่พลาดที่จะขึ้นไปกราบสักการะบูชารูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จากนั้นไปพรมน้ำมนต์กันที่บ่อน้ำมนต์วิหาร สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี และสามารถนำกลับไปฝากคนที่บ้าน เพื่ออาบชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปเพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วยครับ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนผู้ชมรายการทางช่อง 9 ดูดีมีธรรม หลวงพ่อในนามพระมหาจำนงจานธรรมโมเจ้าวาดวัดตาลเจ็ดยอด จะได้มากล่าวถึงความอยู่ร่วมกัน อย่างเป็นสุขหรือสันติสุข คำว่าสันติสุขนั่นก็คืออยู่ด้วยกันอย่างสงบ อยู่ด้วยความเรียบร้อย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเรา เกิดมาเรียกว่า ตรัสรู้ ทำเพื่ออะไรญาติโยมก็เพื่อที่จะให้โลกเรานี้อยู่ด้วยความสงบอยู่ด้วยความสุขด้วยความร่มเย็นเพราะพุทธองค์ทรงมองเห็นแล้วว่าโลกเรานี้ถ้ามีการเบียดเบียนกันนะต่างคนต่างมีความคิดได้แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งก็คือว่าเราต้องใช้เหตุใช้ผล เหตุผลอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าให้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลรู้เวลา รู้เหตุหมายถึงว่าเหตุเสื่อมหรือเหตุเจริญ เหตุก็คือหมายความถึงว่าความเห็นนะในองค์มรรคแปด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าอันใดก็ตาม ที่ตึงเกินไปนะ ถ้าตึงเกินไปเรามีความคิดเห็น ที่ผิดแผกออกไป จากที่บุคคลอื่นไม่เห็นร่วมกับเราก็คือผิดไปหมด ก็เคยมีพราหมณ์ นะท่านหนึ่งเคยไปถามพระพุทธเจ้าว่าท่านดีแต่แสดงธรรมข้าพเจ้าไม่เห็นกับท่านนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า คนเราในโลกนี้ไม่มีเห็นอะไรเหมือนกันหมดนะนอกจากเอาเหตุผล คือเห็นอะไร เห็นว่าทุกคนเกิดมาในโลกนี้มีทุกข์นะมีทุกข์ด้วยกันทุกผู้ทุกนาม เมื่อมีความทุกข์เราจะทำอย่างไรให้พ้นจากความทุกข์นะพุทธองค์ก็สอนหลักความจริงนะว่ามนุษย์เราทุกผู้ทุกงาม ทุกรูปทุกนามนี้เกิดมาไม่เที่ยงสุดท้ายนี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนที่ได้มาเททองที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ขออนุโมทนาขอความ เจ็บอย่ารู้ได้ความไข้อย่ารู้มีจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติมีความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพร